สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับเก่งค่ะจาก Ford Auto Gallery ปทุมธานีค่ะ เจอกันแล้วเช่นเคยเลยค่ะ เก่งนำสุดหล่อนะคะ มาฝากวันนี้นะคะ สุดหล่อที่เก่งเลือกนำมานะคะ เป็นรถรุ่น Ford ค่ะ Everest Titanium Plus นะคะ เป็นขับสี่นะคะ ตัวนี้ Bi-Turbo ค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ ให้กำลังแรงม้านะคะ สูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม แรงม้าค่ะ แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรเลยทีเดียว มาในราคาค่ะ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะ ว่าวันนี้สุดหล่อนะคะ แปลงโฉมอะไรบ้าง เริ่มจากที่ด้านบนฝากระโปรงนะคะ เป็นอักษรอะคริลิกคำว่า Everest นะคะ มาในสีดำเงานะคะ ที่ตัดกับสีรถที่เป็นสีขาว แล้วก็ในส่วนของตัวครอบไฟหน้านะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มเติมให้ทำให้ดวงไฟนะคะ ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ มาในสีดำด้านนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่งค่ะ Raptor นะคะ ประกอบไปด้วยค่ะกระจังหน้านะคะ มาพร้อมกับอักษรฟอร์ดขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ สีดำและก็กันชนหน้าค่ะ มาในสีดำด้านนะคะ ตัวนี้แม้เปลี่ยนแล้วนะคะ แต่ตัวเซ็นเซอร์สามารถใช้งานได้ทุกจุดนะคะพี่ๆ แล้วก็เจ้าชุด Raptor ตัวนี้นะคะ จะมาพร้อมกับตัวซุ้มล้อตัวนี้ด้วยนะคะ เป็นขนาด หก นิ้วนะคะ แบบไม่มีหมุดนะคะ ไม่ได้ทำการเจาะตัวรถนะคะ พี่ๆค่ะ แต่ติดกิ๊บล็อกอย่างแน่นหนา ในส่วนของล้อค่ะ เป็นขนาดนะคะ ยี่สิบ นิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะจับคู่มาค่ะ กับยางนะคะ บี เอฟ ค่ะ แล้วก็ Max Fuel Line Vapor แบบนี้เลย พี่ๆเลือกได้นะคะ ว่าต้องการเป็น Max และยางอะไร และที่เพิ่มเติมให้ค่ะ ในส่วนของทุกจัดทุกจุดที่ตัดกับสีรถเดิมๆจะเป็นสีโครเมียมนะคะ เก่งทำการครอบนะคะ เป็นสีดำด้าน ในส่วนของตัวครอบแก้มครอบกระจกมองข้างค่ะ แล้วก็ตัวที่เก่งเพิ่มเติมให้จะเป็นเบ้ารองมือเปิดและมือจับนะคะ ในส่วนของกันศาสตร์ค่ะ ก็ตรงนี้ติดตั้งนะคะ ตรงรุ่นเลย สี่ชิ้นแบบนี้ความเข้มของฟิล์มพี่ๆสามารถเลือกได้เช่นกันนะคะ รวมถึงชายบันไดด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ทำเป็นสีดำด้านนะคะ ให้รถดูความมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ในส่วนของมือจับเช่นกันนะคะ ที่มาในสีดำด้านป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็ด้านท้ายนะคะ ประกอบด้วยฝาถังน้ำมันค่ะ ที่มาในสีดำด้าน ตัวนี้ใช้งานบ่อยเลยก็จะเหมาะมากๆนะคะ ที่เป็นสีดำด้าน ส่วนด้านบนค่ะมาพร้อมกับครีบฉลามนะคะ เพิ่มความมีมิติให้กับตัวรถค่ะ แล้วก็ทำการนะคะ ติดในส่วนของตัวข้อไฟท้ายค่ะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟและตัวรถนะคะ รวมถึงตัวคาดท้ายนะคะ ตัวนี้พี่ๆก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะคะ ว่าต้องการคาดท้ายเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็กันชนท้ายค่ะ ที่มาในสีดำด้านเพื่อให้รับกับตัวกันชนหน้านะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะ สีขาวนะคะ ตัดด้วยสีดำด้าน เดี๋ยวเก่งพาไปดูด้านในนะคะ ตัวนี้ด้านบนนอกจากครีบฉลามแล้วนะคะ เก่งทำการแรปนะคะ หลังคาให้ด้วยนะคะ พี่ๆขาไม่ทราบว่าจะมองเห็นไหมนะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในนะคะ อ่าด้านในรถนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นท็อปนะคะ ขับสี่ก็คือด้านในจะเป็นหนังอยู่แล้วนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังค่ะ รวมถึงคอนโซลหน้าด้วยนะคะ ที่หุ้มหนัง พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ พร้อมกับระบบนะคะ ควบคุมความเร็วนะคะ แล้วก็ปุ่มมัลติฟังก์ชันทางด้านซ้าย ในส่วนของหน้าจอค่ะ เป็นขนาด แปด นิ้วนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับระบบ Sync สามนะคะ เมนูภาษาไทย แล้วก็ระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะคะ หนึ่งหกหกเก้า ให้ด้วยเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น เอ่อเขาเรียกอะไรคะ มูนรูฟแอร์สวยแบบนี้เลย แล้วก็หรูหรามากๆนะคะ ใช้งานได้จริงๆนะคะ ในส่วนของเบาะค่ะ ตัวนี้ก็คือเป็นเบาะหนังนะคะ ปรับนะคะไฟฟ้าได้ แปด ทิศทาง รวมถึงนะคะระบบนะคะถุงลมนิรภัยนะคะถึง เจ็ด ใบด้วยกัน และที่เก่งเพิ่มเติมให้ค่ะ เป็นในส่วนของผ้ายาง ห้า ดี นะคะ ตัวนี้พี่ๆก็เลือกได้เช่นกันนะคะ ว่าต้องการเป็นได้สีอะไร เป็นยังไงบ้างคะพี่ๆค่ะ หวังว่าจะชอบนะคะกับเจ้า Everest นะคะ ตัว Titanium Plus ตัวนี้ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ เป็นขับสี่นะคะ ท็อปสุดเลยของ Everest นะคะ ย้ำอีกครั้งค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านค่ะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะสนใจนะคะ สามารถทักทายสอบถามได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Ford Everest หรือ Ford Ranger ค่ะ เดี๋ยวเก่งจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ที่ด้านล่างให้นะคะ ยังไงสอบถามได้ในส่วนของโปรโมชั่นแคมเปญหรือว่าชุดแต่งนะคะ สามารถสอบถามได้หมดเลยนะคะ ยินดีดูแลพี่ๆทุกๆท่าน ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้าทุกท่านสำคัญกับเก่งทุกคนเลยนะคะ ฝากค่ะช่วยกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เก่งด้วยกับช่อง Channel YouTube ค่ะ โปรโมชั่น Ford by เก่งกี้ค่ะ และทางเพจนะคะ โปรโมชั่น Ford ค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยค่ะ ขออนุญาตพาสุดหล่อไปส่งมอบก่อนนะคะ วันนี้ขอตัวลาค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ